ยินดีต้อนรับสู่รายการ Test My by TRCARS ครับผมวันนี้นะครับเพื่อนๆ request กันมามากเลยนะครับสำหรับ Altis นะครับวันนี้ต้องเรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญมาเลยนะครับ ขอต้อนรับคุณอรวรรณนะครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่ผู้เชี่ยวชาญ
วันนี้พบกันแล้วนะคะ
ครับ
ที่แน่ๆเลยน้องชิโร่
ครับผม
ถามหาเยอะใช่ไหม Toyota Altis วันนี้เราจัดมาเลยเรียกว่ามา 3 แบบ 3 สไตล์ตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้าปัจจุบันเลยดีกว่า
โอ้ ครับผม
นะคะ เรียกว่ารู้ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้ว่าตอนนี้เปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง และมีตรงไหนบ้างที่เป็นจุดเด่นๆของ Toyota Altis ไปดูกันเลยจ้ามา
นี่เรียกว่าผู้เชี่ยวชาญของเรานะฮะวันนี้จัดเตรียมรถให้ด้วยอยู่ที่สาขาหนึ่งของทีอาคาของเรานะครับผม
ใช่เลยจ้ะ มาดูคันนี้แล้วนะคะ
ครับผม
คันนี้น้องชิโร่ได้มานะคะเป็นโฉมเรียกว่าเป็นโฉมเก่านะคะโฉมแรกเลยดีกว่าเรียกว่าโฉมแรกโฉมนี้นะคะเริ่มต้นตั้งแต่ปี
โฉมเก่านะฮะ ครับ
14 15 16เนี่ยเป็นโฉมนี้เลย
ปี 2014 ถึง 2016 จะเป็นรูปโฉมแบบนี้นะฮะ
ใช่ เขาเรียกว่าโฉมแรกเรียกว่าโฉมหน้าหนึ่งนะโฉมนี้นะคะได้อะไรมาบ้างไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าจริงๆการเปลี่ยนโฉมของเขาไม่ได้มากเลยแต่ก็ยังรูปทรงเท่และสวยเป็นอัลติสอยู่เหมือนเดิมนะคะก็จะมีเป็นแต่ละคันจะไม่เหมือนกันเช่นคันนี้เราได้เป็นอะไรรู้ไหมเป็น
ครับ ครับผม ครับ
1.8S
อ๋อเป็นชุดแต่งสปอร์ตครับผม
เรียกว่าเป็นสปอร์ตมีชุดแต่งให้เรียบร้อยรอบคันมาในโทนสีดำนะคะซึ่งจริงๆแล้วอาติสเรามีหลายสีไม่ว่าจะเป็นสีดำสีบรอนซ์นะคะหรือสีขาวหรือจะเป็นสีเทาฟ้าเรามีให้เลือกเยอะในเฉพาะ
ครับ ครับผม
Toyota Altis แต่วันนี้เรารับคันนี้มาให้ลูกค้าดูเลยคือ 1.8S เรียกว่าสปอร์ตสุดๆและด้านนอกเป็นสีดำภายในก็เป็นสีดำเรียกว่าดุดันทั้งนอกและใน
ครับ ดุดันทั้งภายนอกและภายในพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ
ใช่ สเกิร์ตรอบคันเลย
คันนี้ที่เห็นนี่คือจากโรงงานนะฮะผมเป็นแบบนี้เลยนะครับ 1.8S นะครับผมเดี๋ยวเราดู detail กันไปว่าแต่ละรุ่นแตกต่างกันยังไง
ถูกต้องค่ะ ใช่เลย ถูกต้องค่ะมาค่ะน้องชิโร่ค่ะคันนี้นะคะได้อะไรไปบ้างรูปทรงของเขาเหมือนกันหมดเลยค่ะแต่ได้ล้อแม็ก
ครับผม ครับ
ล้อแม็กปัดเงาเป็น2 two-tone เอกลักษณ์ของเขาเป็นรูปลักษณ์ของเขาแบบนี้เลยอันนี้มากับตัวรถเลยนะคะแล้วก็ด้านข้างใส่สเกิร์ตเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ใส่สเกิร์ตชุดแต่งให้พร้อมเลยค่ะเรียกว่ารอบคันเลยทีเดียวค่ะน้องชิโร่รอบคันเลยนะจ๊ะคันนี้นะคะแล้วมาด้านหลังด้านหลังมีอะไรเอ่ย
ครับ มีสปอยเลอร์หลังนะครับผม
มีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยนะคะเรียกว่าสปอร์ตสุดๆสปอร์ตสุดๆเลย
ใช่ สมกับชื่อเขานะฮะนี่สักครู่นี้เราบอกไปแล้วว่าเป็น 1.8S นะครับผมเราได้ชุดแต่งสปอร์ตรอบคันล้อแม็กขอบ 17 มีสปอยเลอร์หลังนะฮะ
ใช่เลย ถูกต้อง นี่เขาเรียกว่ามีมาพร้อมเลยที่สำคัญคันนี้ยังได้อะไรน้องชิโร่จ๋านี่
โอ้โห ได้เซ็นเซอร์มาอีกครับผม2 ตำแหน่งฮะ
ได้เซ็นเซอร์หลังถึง 2จุดนะคะแอบใส่ลาย Kevlar เท่ๆด้านล่างนะคะเรียกว่าชุดแต่งของเขามาพร้อมลงตัวมากๆเลยถ้าคันนี้ท่านใดชอบต้องรีบแล้วเพราะว่าของทีอาคาของเรามีให้เลือกเยอะมีให้เลือกเยอะแต่ที่แน่ๆแต่ละคันมีจุดเด่นของ
ครับ
แต่ละคัน
ถือว่าจุดเด่นแตกต่างกันไปนะครับพี่ๆที่ชมผ่านช่องทางของ
ไม่เหมือนกัน ถูกต้อง
YouTube นะครับผมสามารถติดต่อทักเข้ามาได้เลยนะครับผม
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
ตามช่องทางที่เราได้ทิ้งไว้ให้นะฮะ
แล้วมาดูภายในกันบ้างดีกว่าน้องชิโร่
ครับผม
เปิดมาปุ๊บภายในเลยค่ะ ภายในอย่างที่น้องเอแจ้งเมื่อกี้นะคะ หรือท่านผู้ชมนะคะ
ครับ
ภายในของเราจะเป็นโทนสีดำนะคะ โทนสีดำเป็นสปอร์ตแบบนี้เลย แล้วก็เป็นเบาะหนังด้วย
โอ้โห
คลุมโทนด้วยสีดำดุดันเลย ไม่ว่าจะด้านหน้านะคะ เก๋ๆไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าที่คอนโซลของเขาใส่นะคะ
ครับผม
เป็นลาย Kevlar เห็นไหมเป็นลาย Kevlar มาแทรกด้วยอะไรเอ่ยเห็นไหมคะ
อ๋อ
เป็นเส้นๆเลย
แทรกด้วยโครเมียมแบบนี้นะครับผมสวยๆใช่แล้วก็
แทรก ใช่แทรกโครเมียมเส้นๆ คือทำให้รถดูหรูมีสไตล์เพิ่มเติมนั่นเอง
ภายในเขาค่อนข้างคุมโทนนะครับด้วยความเป็นสปอร์ตนะฮะทั้งภายนอกและภายในนะครับคุมโทนมาด้วยสีดำหมดเลยนะครับแล้วก็
ใช่ ถูกต้องค่ะ
สภาพภายในเนี่ยห้องการใช้งานเนี่ยก็เรียกได้ว่าปีนี้คันนี้ปีอะไรนะพี่
ปี 15จ้ะ
15นะครับผมก็เรียกว่าสภาพการใช้งานเนี่ยยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับแล้วก็
ใช่เลย ถูกต้องเลย
เรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆยังมีครบนะฮะ
ใช่ค่ะ เรียกว่าคันนี้นะขออนุญาตเลยค่ะลูกค้าคะไม่ว่าจะเป็นเบาะของเขาที่เป็นโทนสีดำนะคะแล้วก็ตัวรถของเขานะคะ
ครับ
เป็นแบบหนัง เรียกว่ายังสภาพคือสวยนะคะแล้วก็เดิมๆจริงๆ
ใช่
คงความเดิมความสวยนะคะ แล้วก็สปอร์ตมากๆเลยนะคะ
ครับ
ดูภายในสปอร์ตแบบนี้นะคะ ลูกค้าคะเน้นที่สุดคือกว้าง
ครับผม
โอโถง และก็นั่งสบาย Altis นี่ตอบโจทย์หลายท่านมากเพราะว่าบางคนเนี่ยชอบสไตล์
ครับ
Altis เพราะอะไร Altis มันคือเป็นรถครอบกึ่งครอบครัวที่สบาย และนั่งได้จริงกว้างจริง นี่คือที่คนตอบโจทย์
คนที่ใช้งานจริงๆเขาตอบมาว่าเป็นรถที่ใช้งานได้ทุกวัน
ถูกต้อง ใช่ใช่ค่ะ
กว้างนั่งกันได้ทั้งครอบครัวดูแลง่ายนะครับผมแล้วก็เขามีหลากหลายโมเดลนะครับผม
ถูกต้องน้องชิโร่ ใช่ค่ะคือเยอะมากๆ ลูกเล่นของเขาก็มีหลากหลาย นี่แค่คันแรกนะน้องชิโร่
นี่คือโมเดลปี 2015 นะครับ
15จากนี่เลย
ซึ่งคันนี้พิเศษตรงเป็น 1.8S นั่นเองนะครับ
1.8S ถูกต้องค่ะ มาดูต่อไปคือโฉมที่ 2
ครับผมเขาเรียกว่า Generation 2 ของเขานะฮะ
ต่อไปนะคะ เป็นโฉมใหม่เลยนะคะเป็นโฉมละไม่ใช่ล่าสุดแต่ว่าเป็นโฉมที่
นี่
2 นั่นเอง
โฉมก่อนล่าสุด
ถูกต้องโฉมนี้นะลูกค้าขาเห็นไหมคะกระจังหน้ามีการเปลี่ยนไหมเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะ
นะฮะ เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนบ้างเล็กน้อยนะคะ ไฟมีเปลี่ยน
ครับผม
ไฟรุ่นแรกก็จะเป็นแบบนูนออกมานะคะ
ครับ
รุ่นนี้จะโฉบกว่าเดิม
จะดูเรียวเล็กขึ้นนะฮะผมแล้วก็
เรียวดูเรียวดูโฉบขึ้น
แต่เขายังคงคอนเซ็ปต์ในเรื่องของกระจังหน้านะครับผมรวมมาเป็นสามเหลี่ยมด้านหน้า
ถูกต้องคือ ยังเป็นเอกลักษณ์ของ Toyota Altis อยู่นั่นเองนะคะ
ครับ
แค่เปลี่ยนโฉมของเขามาไม่ว่าจะเป็นด้านไฟเมื่อรุ่นแรกจะเป็นไฟที่นูนขึ้นมา
ครับผม
แต่รุ่นนี้คือเรียบกับตัวรถ
ไฟเขาจะ slope ไปกับตัวรถและไปถึงด้านข้างนะฮะ
เรียบ ถูกต้องค่ะ ใช่เรียบกับตัวรถไปเลยนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะมีเป็นพลาสติกสีดำโฉมนี้ทำหน้าทรงคล้ายๆกับเรียกว่าลูกๆของแคมรี่เลย
ครับ เขามีความ สีดำด้านล่างอย่างเงี้ยครับผมถ้าเป็นแคมรี่สังเกตได้ว่าสีดำนะส่วนของด้านล่างนี่เขาจะเต็มเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่ คือถ้าเป็นรุ่นนี้นะ ไปจอดข้างๆแคมรี่เนี่ยหรือวิ่งผ่าน ถ้าไม่ได้มองสัญลักษณ์ว่าเป็นอะไรนะ ดูเลยคล้ายๆกับลูกของแคมรี่เลยเรียกว่า
เรียกว่า หน้าตาแยกกันแทบไม่ออกเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ คล้ายกันเลย เพราะว่าเขาทำฟังก์ชันมาทุกอย่างอ่ะคล้ายกัน เพราะว่าด้วยตระกูลเดียวๆกันนั่นเองนะจ๊ะ
ครับผม
นี่คือด้านหน้านะคะ
เดี๋ยวเราตามมาดูกันที่ด้านข้างกันครับผม ด้านข้างกันสักนิดหนึ่งนะครับพี่ๆสำหรับ Altis นะฮะคันนี้เป็นรูปโฉมก่อนที่จะเป็นโฉมล่าสุดนะครับผมก็สามารถดูได้เลยนะฮะในเรื่องของมิติตัวรถเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับผมแตกต่างแค่ detail ในเรื่องของดีไซน์ต่างๆเท่านั้นเองนะฮะเราดูที่ด้านท้ายกันบ้างเปรียบเทียบกันเลยนะครับพี่ถ้ามองไปทางด้านสีดำคันนู้นปี 2015 นะคันนี้ปี 2018 นะครับและมี 2 บล็อกเครื่องยนต์ด้วยกันนะฮะคันนี้นะครับผมจะเป็นเครื่องยนต์ 1.6G นะครับ จอดคู่กันเลยนะวันนี้ผมมาให้ดูสังเกตได้ง่ายๆตรงไหนรู้ไหมครับผมด้านในเครื่องยนต์ 1.6 นะครับผมจะเป็นสีเบจนะฮะ เข้าไปดูได้เลยนะครับพี่ๆส่วนด้านในของ 1.8 นะครับผมจะเป็นสีดำนะฮะนี่จอดคู่ๆกันแบบนี้นะครับผม 1.6 นะฮะสีเบจนะครับผมแล้วก็ 1.8 นะครับผมด้านในเบาะสีดำนะฮะสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับในเรื่องของคอนโซลก็ เครื่องเสียงนะครับผมหรือว่าจะเป็นแผงคอนโซลด้านหน้ามีการปรับรูปแบบมาใหม่นะครับผมที่ให้แตกต่างกันมากขึ้นจากปี 2015 นั่นเองนะครับพี่ๆภายในนะฮะคันนี้ 1.8 นะครับก็ได้เป็นเบาะสีดำนะครับเบาะหนังนะฮะก็เรียกได้ว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยใกล้เคียงกับ 1.8 นะครับมีแค่ detail เล็กๆน้อยๆเรื่องของไฟหน้านะครับไฟท้ายแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเครื่องเสียงอาจจะแตกต่างกันบ้างนะครับแต่ระบบการใช้งานฟังก์ชันเหมือนกันนะครับผม สังเกตได้ง่ายๆนะครับจากช่วงฝากระโปรงท้ายนะครับผมตัวโครเมียมนี้นะฮะที่ตัดอยู่นะครับสำหรับปี 2018 นะครับจะมีเส้นเล็กลงนะฮะถ้าสังเกตไปตรงคันสีดำครับผมปี 2015 นะฮะ โครเมียมของเขานี่ที่ฝากระโปรงท้ายจะมีขนาดใหญ่นะครับสังเกตได้จากเมื่อกี้เลยนะเมื่อกี้ของ 2018 จะเป็นเส้นเล็กๆนะครับพอเป็น 2015 นะครับปีเก่าเขาเป็นเส้นใหญ่นะครับแต่เขาก็ดีไซน์ออกมาให้ลงตัวยิ่งขึ้นนะครับผมเขาเรียกว่า เพิ่ม detail เข้ามาในเรื่องของเส้นสายนะครับโครเมียมก็เป็นรอบคันทั้งคู่นะครับคันนี้ 2018 คันนี้ 2018 ทั้งคู่เลยนะครับผมเครื่อง 1.6G นะครับผมแล้วก็ 1.8 นะฮะมีความแตกต่างกันอยู่ที่ detail เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับพี่ๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่ TRCARS ของเราก็มีให้เลือกอีกหลายคันหลายสีเลยนะครับผมหรือว่าจะปีล่าสุดนะครับผมอันนี้คือโฉมหน้าใหม่แล้วทั้งคู่นะครับสังเกตได้เลยว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยนมาตั้งแต่ไฟหน้าเลยนะครับแต่เขายังคงดีไซน์เอกลักษณ์ของเขาคือโลโก้โตโยต้านะครับเขาจะรวมมาไว้ตรงกลางเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับพี่ๆนี่คือโฉมปีล่าสุดนะฮะและในเรื่องของไฟครับผมเขาจะเป็น LED projector นะครับแล้วมีขนาดเล็กลงกว่าปี 2018 นะครับผมแล้วมีความเรียวยาวนะครับในส่วนของด้านล่างนะครับผมก็ยังมีสีดำแล้วเขาก็ยังใส่เรื่องของเส้นสายต่างๆมานะครับให้มันดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมคันนี้นะฮะก็บอกเลยว่าเป็นโฉมปีล่าสุดแล้วด้วยนะฮะที่สำคัญที่โชว์รูมของเรานะครับผมยังมีแบบไฮบริดด้วยนะครับสำหรับรูปโฉมใหม่ล่าสุดแบบนี้นะฮะ เราไปดูที่ detail กันที่ด้านท้ายก่อน ด้านท้ายนะครับก็สังเกตได้ว่าเดี๋ยวให้พี่ๆดูเปรียบเทียบกันเลยนะฮะในส่วนของไฟท้ายอันนี้คือโฉมใหม่ล่าสุดแล้วนะครับเขามีความ สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ยังคงเดินเส้นสายด้วยโครเมียมอยู่พี่ๆเห็นไหมฮะอันนี้คือเอกลักษณ์ของ Altis เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปี 15 18 หรือว่าปีล่าสุดนะครับเขาก็มีการใส่เส้นสายมาให้ทำให้เป็นเอกลักษณ์นะครับผมเราสังเกตได้เลยนะฮะไล่มาจากคันดำนะครับผมก็จะมีไฟขนาดใหญ่นะฮะแล้วพอมาเป็นปี 2018 จะเริ่มเล็กลงนะครับผมแล้วมาเป็นโฉมล่าสุดนะครับผมเขาก็จะใส่ความโฉบเฉี่ยวเข้ามานะครับผมในส่วนของไฟท้ายนะฮะแล้วก็2คันนี้นะครับผมก็บอกเลยว่าเป็นปีใหม่ล่าสุดแล้วด้วยเรามาดูเบาะภายในกันนะครับก็เป็นเบาะ two-tone นะครับ ใช่เป็นเบาะ two-tone 2สีเลยนะครับ2คันนี้เหมือนกันเลยนะฮะแล้วอีกจุดหนึ่งนะครับผมที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงคือคอนโซลด้านหน้าครับรวมไปถึงวิทยุเครื่องเสียงนะครับนี่เดี๋ยวดูที่คันนี้ก็ได้ครับ2คันนี้เหมือนกันเลยนะฮะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าครับอย่างพี่ๆเห็นไหมเขาแบ่งเป็นสี two-tone แบบนี้นะครับผมแล้วก็วิทยุเขาจะเป็น pop-up ขึ้นมาแล้วนะครับผมก็สามารถใช้งานได้ง่าย ๆนะครับผมแล้วก็ตอบโจทย์นะครับผมสำหรับคนที่ฟังเพลงนะครับผมก็ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตอบโจทย์นะฮะสำหรับใครที่อยากได้รถแบบนี้นะครับผมที่โชว์รูมของเราเนี่ยมีให้เลือกอีกมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Altis ปีไหนๆก็ตามนะครับพี่ๆสามารถทักเข้ามาคุยกันได้นะฮะเห็นวิดีโอคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับผมนี่คือ ภายในและภายนอกของ Altis แต่ละโฉมนะครับที่เราได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้พี่เอติดธุระด่วนนะครับเราเลยพาชมกันแบบนี้นะครับผมให้พี่ๆได้ดูกันว่าแต่ละรุ่นแต่ละโฉมนะครับมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับผมนี่คือส่วนหนึ่งของรายการ Test ไหมนะครับ by TRCARS นะครับที่พาเพื่อนๆพี่ๆชมรถนะฮะหลากหลายรุ่นหลากหลายสไตล์ซึ่ง Altis เป็นรุ่นยอดนิยมอันดับต้นๆเลยนะครับของทาง TRCARS ที่มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะมาก วันนี้เราเลยจัดมาให้ชมกันแบบนี้เลยครับผมไม่ว่าจะเป็น 2015 นะครับ 2018 หรือว่าปีโฉมล่าสุดนะครับ พี่ๆก็สามารถเข้ามาเลือกกันได้นะครับกับทาง TRCARS ของเรานะฮะตั้งอยู่บนถนนเสรีไทย กรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับผมเปิดบริการทุกวันเลย ตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 5 โมงครึ่งนะครับผมถ้าสนใจเห็นวิดีโอคลิปนี้แล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรา TRCARS ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่มีข้อมูลตรงไหนสงสัยเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะหรือว่าทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างวิดีโอคลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ชิโร่ TRCARS ขอตัวลาไปก่อนแล้ว EP หน้า เราจะไปพบกับรถรุ่นอะไร เราจะไป test รถรุ่นอะไรกัน ต้องติดตามชมกันกับรายการ Test ไหม by TRCARS ครับ